สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้าป้าแม่พี่น้อง วันนี้ปากับป้าเมย์เห็นแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินง่ายๆเลยเจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ แบบแห้งค่ะป้าเมย์ไม่ได้กินเมินแล้วเจ้า วันนี้นึกอยากค่ะ มาแนวตั้งเหมือนเดิมจ้าพักบะหมี่เจ้า นี่ค่ะ สั่งพิเศษมาเลยได้หมดแล้วเจ้า นี่ค่ะป้าเมย์จะปรุงเรียบร้อยแล้วเนอะเจ้า จะใส่มาจากร้านเขา ผักกับผักแก้มกับบะหมี่อย่างค่ะมีแต่โหระพามาจากมากินด้วยกัน ทางร้านเขาก็จะแถมน้ำซุปมาให้ป้าเมย์ด้วยนะคะ อือหือ แซ่บจ้ะพี่น้อง ป้าเมย์สั่งพิเศษลูกชิ้น เพิ่มลูกชิ้นแถมสี่สิบบาท อืม ครับ ไม่ได้กินมื้อแล้วจ้ะ เส้นใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แบบแห้ง จ้ะ อืม ป้าเมย์ขออนุญาตเติมน้ำปลาหน่อยก็จืด ลืมใส่น้ำปลาค่ะที่ร้าน อืม ไม่ได้กินนานแล้วนะไอ้ แบบแห้งอ่ะ วันนี้ป้าเมย์ก็จะกินแบบแต่แบบน้ำ อืม แบบ ที่ร้านเขารู้ว่าป้าเมย์ชอบโหระพาค่ะ จะให้มาเยอะเลย แค่ติดคอ อืม โรยถั่วป่นด้วยเนาะพี่น้องเนาะแซ่บจ้ะ อืม อืม ชิม ลูกชิ้นกินกับโหระพาแซ่บจ้ะ อืม สักคำบอกนะ อืม แกให้โครงไก่มาด้วยนะเนี่ยน้ำซุป แกให้ทุกรอบนะเพื่อนๆเวลาป้าเมย์ไปกินอ่ะ ร้านเนี้ยอร่อย ให้มันเป็นโค้งๆเลย ใครอยู่แถว <coughs> เขตอุตสาหกรรมนะคะ โคราชเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเกาลูนนะคะแซ่บ บิ๊กเกาลูน อืม อืม แซ่บจ้ะ อืมอ่ะโครงไก่พี่น้อง เป็นโครงๆนะแกให้อ่ะป้าเมย์ชอบกินอ่ะ อร่อย อ่ะตรงซี่โครงเขาเนี่ยตรงข้างในโครงเนี่ยอันเนี้ย ป้าเมย์ชอบกินมาก เปื่อยๆเลย อืม อืม สะใจ ตูดพี่น้อง ตูดไก่ค่ะตูดไก่ตูดไก่ อือหือ เปื่อยมาก พอแล้วจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์มาแบบสั้นๆนะเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวแห้งคือพอเจ้าสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเนอะเจ้าขอบคุณค่ะที่พอกันจนจบคลิปปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย